นักลงทุนหลายคนกำลังกังวลว่าเศรษฐกิจสหรัฐกำลังจะเข้าสู่ Recession จากนโยบายของทรัมป์ เรามองว่านี่เป็นการดำเนินนโยบายแบบยอมเจ็บวันนี้เพื่อผลลัพธ์ที่ดีกว่าในวันข้างหน้า
เศรษฐกิจสหรัฐยังแข็งแกร่งอยู่ไหม
ก่อนอื่นเราต้องเข้าใจความแตกต่างระหว่าง Soft Data กับ Hard Data กันก่อนนะครับ Soft Data คือข้อมูลความเชื่อมั่น ซึ่งมาจากผลสำรวจของผู้บริหารบริษัทเอกชนและผู้บริโภค ส่วน Hard Data คือข้อมูลกิจกรรมเศรษฐกิจที่เกิดขึ้นจริง เช่น ตัวเลขการจ้างงานหรือยอดค้าปลีก โดยปัจจุบันตัว Soft Data เนี่ยลดลงจริง เนื่องจากความกังวลด้านนโยบายต่างๆของทรัมป์ แต่ Hard Data เช่นอัตราการว่างงานยังอยู่ในระดับที่ต่ำที่ 4.1% และเศรษฐกิจสหรัฐยังเติบโตได้ดีเฉลี่ย 2.5% ในช่วง 3 เดือนที่ผ่านมา
ผลกระทบจากนโยบายของทรัมป์มีอะไรบ้าง
ปัจจุบันนโยบายภาษีนำเข้าของทรัมป์ก็ยังเปลี่ยนไปเปลี่ยนมานะครับ แล้วก็น่าจะเป็นอย่างนี้ไปเรื่อยๆ เนื่องจากที่เราเคยบอกไปว่าทรัมป์น่าจะใช้เรื่องนี้เพื่อดึงประเทศต่างๆ ขึ้นมาอยู่บนโต๊ะเจรจา ส่วนนโยบายลดงบประมาณของภาครัฐที่นำโดยคุณอีลอน มัสก์อาจจะทำให้การใช้จ่ายงบประมาณลดลงระดับแสนล้านดอลลาร์ก็จริง แต่ลึกๆแล้วเป้าหมายสำคัญก็คือการสร้างวินัยทางการคลังที่ดี ซึ่งจะส่งผลให้เครดิตของประเทศดูดีขึ้น และยิวพันธบัตรสหรัฐอายุ 10 ปีลดลง การที่ยิวลดลงก็จะช่วยลดภาระหนี้ของรัฐบาลในการรีไฟแนนซ์ ซึ่งหากทำได้จริงก็จะเป็นประโยชน์ต่อภาคธุรกิจในระยะยาว เพราะภาคเอกชนก็จะมีต้นทุนการกู้ยืมที่ถูกลง นอกจากนั้นแนวคิดแปลกใหม่อย่าง Doge Dividend หรือการเสนอคืนเงิน 20%ของงบประมาณที่ลดลงได้แก่ผู้เสียภาษี ก็อาจลดแรงกดดันต่อการเติบโตของเศรษฐกิจลงได้ ขณะที่นโยบายสนับสนุนภาคธุรกิจของทรัมป์ เช่นการขยายระยะเวลาการบังคับใช้กฎหมายลดภาษีเงินได้ จะช่วยกระตุ้นกำไรและการลงทุนของภาคเอกชนได้ โดย Tax Foundation ประเมินว่านโยบายลดภาษีของทรัมป์จะช่วยเพิ่ม GDP ในระยะยาวได้ 0.8%
นักลงทุนควรรับมือยังไง
แน่นอนครับว่าการเปลี่ยนแปลงจะนำมาซึ่งความผันผวนที่ไม่อาจหลีกเลี่ยงได้ แต่สิ่งที่ StashAway ย้ำมาตลอดก็คือการกระจายการลงทุนที่ดีในพอร์ตที่มีความเสี่ยงที่เหมาะสมกับตัวเอง จะช่วยให้เราผ่านพ้นความผันผวนนี้ไปได้